สวัสดีครับผม PjMok Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่กำลังส่งผลกระทบในหลายประเทศในปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าไทยเราเองก็โดนนะครับเพื่อนบ้านของเราหลายๆประเทศก็โดนเช่นเดียวกันซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์เหล่านี้ทำให้เกิดการสูญเสียเป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยในระยะเวลาไม่ถึง สองถึงสาม เดือนนั้นก็ท่วมกันแล้วหลายจังหวัดเลยก็ว่าได้ครับซึ่งภาคกลางตอนนี้หลายจังหวัดก็เตรียมรับมือนะครับถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามครับเพื่อนบ้านของเราในขณะนี้ก็หนักเช่นเดียวกันอย่างเช่นที่แรกครับประเทศเวียดนามครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยเขารับสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองหลวงของเขาอย่างเช่นฮานอยค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีกระแสน้ำจากแม่น้ำแดงได้เพิ่มระดับสูงขึ้นในรอบสองทศวรรษผู้คนหลายพันคนนะครับพยายามอพยพออกจากพื้นที่ในขณะที่ถนนหลายสายในเวียดนามเองก็เริ่มที่จะจมน้ำลงไปแล้วนะครับซึ่งความสูงของระดับน้ำต้องบอกนะครับว่าบางที่เนี่ยสูงมากกว่าหนึ่งเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรไปมานะครับซึ่งต้องบอกว่าบางเขตของพื้นที่เวียดนามนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้เนื่องจากว่างดจ่ายกระแสไฟฟ้าเนื่องจากว่าคำนึงเรื่องของความปลอดภัยฮะสำนักข่าวรายนี้ยังรายงานต่อนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยทางเวียดนามเองได้มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยไปแล้วมากถึงสิบพื้นที่ด้วยกันจัดทั้งหมดน่าจะเป็นประมาณสามสิบพื้นที่ฮะเขาบอกว่าผลกระทบครั้งนี้คาดการณ์นะครับว่าเกิดจากพายุที่มีชื่อว่ายางิหรือว่ายากิซึ่งเป็นไต้ฝุ่นขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ครับเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนและบางที่ก็มีดินสไลด์และรวมไปถึงดินถล่มด้วยเขาบอกว่าการที่ดินถล่มนี่แหละเป็นสาเหตุการเสียชีวิตหลักของคนในพื้นที่แต่ก็ตามเขาต้องบอกว่าทางรัฐบาลเองก็ได้ออกมาพูดนะครับบอกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ต้องจัดว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากและเลวร้ายที่สุดตั้งแต่เขาเคยเห็นโลกนี้มาเลยก็ว่าได้ครับเขาบอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เขานั้นนอนไม่หลับต้องบอกนะครับว่าพายุยางิหรือว่ายากิเนี่ยได้นำความเสียหายหลายอย่างนะครับมาสู่ที่เวียดนามเหนือเขาบอกว่าพายุดังกล่าวนี้จัดว่าเป็นพายุที่ทรงพลังที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้ครับในขณะที่ชาวบ้านบางคนก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อรายนี้นะครับบอกว่าบ้านของฉันตอนนี้เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำไปแล้วซึ่งถ้าแปลเป็นบ้านก็คือว่าบ้านของเขานั้นถูกน้ำพัดพาไปกับน้ำเรียบร้อยแล้วครับที่สำคัญนะครับชาวบ้านรายดังกล่าวก็ยังบอกต่อนะครับว่าขณะนี้หมู่บ้านของเขานั้นก็คือถูกกระแสน้ำพัดพาไปไกลแสนไกลแล้วแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยสามสิบคนนะครับรวมไปถึงทหารหลายคนที่เข้าไปช่วยเหลือก็คือสูญหายไปด้วยชาวบ้านรายต่อมาเล่านะครับบอกว่าตอนนั้นเขาอยู่ที่บ้านและเมื่อเขานะครับมองหน้าออกไปผ่านทางหน้าต่างเขาก็พบว่าเฮ้ยมันมีดินแล้วก็มีน้ำบางส่วนค่อยๆไหลมาที่บ้านของเขาเขาได้พยายามวิ่งไปที่ห้องครัวและเอามือนะครับยึดเกาะกับเสาคอนกรีตเอาไว้อย่างหนาแน่นซึ่งเจ้าที่บางส่วนนะครับก็พยายามที่จะเข้าไปดูแลในเรื่องของโรงไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้กับเขื่อนทางการเองก็มีความกังวลนะครับว่าเขื่อนนี้อาจจะมีโอกาสที่มันจะถล่มลงมาก็ได้แต่อย่างไรก็ตามเขาต้องบอกว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้ก็ออกมาแถลงนะครับบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ โรงไฟฟ้าเนี่ยยังปลอดภัย และรวมไปถึงเขายังให้สัมภาษณ์บอกต่อนะครับว่าในช่วง สี่ วันที่ผ่านมา เจ้าพายุยากิหรือว่ายางินั้นได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ของประเทศเวียดนามเองนะครับยังให้ออกมาสัมภาษณ์ว่าการที่อุณหภูมิสูงขึ้นแบบนี้อาจเป็นการส่งผลกระทบทำให้พายุไต้ฝุ่นยางิหรือว่ายากินั้นเพิ่มความเร็วลมและฝนที่มากขึ้นได้ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวเองก็รับผลกระทบไปเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาสำนักงานบริหารเกี่ยวกับประเทศลาวนะครับได้ออกมาเตือนอย่างเร่งด่วนเกี่ยวกับระดับน้ำของแม่น้ำโขงที่มีปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องต้องบอกว่าการที่น้ำโขงสูงขึ้นแบบนี้ทำให้น้ำเนี่ยนะครับมันไปกัดเซาะบริเวณริมตลิ่งหรืออีกภาษาก็คือว่าไปทลายของแนวกั้นน้ำครับทำให้บางพื้นที่ต้องบอกว่าเกิดน้ำท่วมทันทีฮะจากการรายงานของสื่อต่างชาตินะครับได้รายงานไว้ว่าเหตุการณ์น้ำท่วมในลาวครั้งนี้จัดว่าเป็นภัยพิบัติที่น่ากลัวอย่างมากครับเพราะว่าบางพื้นที่นั้นน้ำสูงหลายเมตรด้วยกันและข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศลาวนะครับได้รายงานว่าขณะนี้เนี่ยมีบางพื้นที่ของหลวงพระบางเชียงคานเวียงจันทร์ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ในวิกฤตที่น่าเป็นห่วงมากๆแล้วซึ่งก็มีการกระจายข่าวนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับรีบป้องกันและเคลื่อนย้ายทรัพย์สินอันมีค่าไปไว้ที่สูงๆก่อนอย่างเช่นพวกรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีการจัดเตรียมเจ้าที่นะครับเพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ครับอย่างไรก็ตามครับทางการลาวเองก็ได้มีการจัดเตรียมเจ้าที่เหมือนกันในการรับมือกับวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้หากว่าน้ำมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขึ้นไปอีกครับและเราก็ตัดภาพไปที่เมียนมากันต่อเลยแล้วกันนะครับเมียนมาเองเขาก็รายงานบอกนะครับว่าเมียนมาเองก็ได้รับผลกระทบจากพายุยางีนี้เหมือนกันทำให้ประชาชนมากกว่า สองแสนสามหมื่น คนเนี่ยต้องอพยพออกจากบ้านตัวเองและไปอยู่ในที่พักพิงที่ปลอดภัยและรวมไปถึงหน่วยงานสำคัญของเมียนมาเองก็ได้ออกมายอมรับนะครับบอกว่าจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้เมืองหลวงอย่างนครเนปิดอร์นั้นก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดเช่นเดียวกันในขณะที่กองกำลังทหารเมียนมาบางส่วนนะครับได้ออกมารายงานว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสาม คนและมีผู้คนจำนวนมากที่ปัจจุบันนี้พวกเขาไร้ที่อยู่อาศัยครับในขณะที่ผู้นำประเทศสูงสุดเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องและรวมไปถึงเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ทำให้มีสื่อตะวันตกบางสำนักนะครับได้ออกมารายงานว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้อาจมีมากกว่า สามสิบสาม คนเพราะมีบางพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักและบางพื้นที่ก็ดินถล่มข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อตะวันตกนะครับได้รายงานเพิ่มเติมไว้ว่าขณะนี้เนี่ยมีผู้คนมากกว่า สามร้อย คนที่มีบ้านติดอยู่กับแม่น้ำสายสำคัญของเมียนมาปัจจุบันนี้น้ำสูงขึ้นทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถอพยพไปที่ไหนได้และเจ้าที่กู้ภัยบางส่วนก็ออกมายอมรับนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรือพวกเขามีไม่เพียงพอด้วยนอกจากนี้นะครับสื่อตะวันตกยังรายงานเพิ่มเติมไว้ว่าขณะนี้ มีองค์กรระหว่างประเทศเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เข้าไปสำรวจนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวความต้องการ พวกเขาบอกว่าขณะนี้มีประชาชนชาวเมียนมาหลายคนด้วยกันที่ไม่มีน้ำดื่ม และรวมไปถึงขาดแคลนในเรื่องของยารักษาโรคฮะของเราเองก็รับผลกระทบหนักมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้น หลายจังหวัดในประเทศไทยก็ถูกน้ำท่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับบางพื้นที่นั้นมิดชั้นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับหรือบางคนจะต้องแบบรับมือแรงกระแทกจากความแรงของน้ำนะครับที่พัดพาร่างของพวกเขาไปติดตามกำแพงบ้างต้นไม้บ้างอย่างล่าสุดครับที่จังหวัดเชียงรายแม่สายเองก็ค่อนข้างที่จะหนักมากชาวบ้านบางคนต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคานะครับเพราะว่าเตรียมตัวไม่ทันบางส่วนก็ขาดแคลนในเรื่องของอาหารการกินครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำดื่มและล่าสุดเองก็เห็นมีข่าวเพิ่มเติมนะครับจากจังหวัดหนองคายบริเวณริมแม่น้ำโขงนั้นก็มีปริมาณน้ำพุ่งขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องและนอกจากนี้นะครับเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ก็ทำให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าหลายหน่วยงานหลายองค์กรรวมไปถึงคนธรรมดาพี่น้องประชาชนหลายๆคนในไทยเองนะครับก็พยายามที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันแม้ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ตามครับแต่ก็เต็มใจช่วยเหลือทำให้เราได้เข้าใจคำว่าไทยช่วยไทยฮะท่านผู้ชมล่ะครับเคยถูกน้ำท่วมบ้างไหมครับและพวกท่านเนี่ยเอาชีวิตรอดและรับมือรวมไปถึงจัดการปัญหาซึ่งหน้าอย่างไงกันบ้างครับก็แชร์ประสบการณ์ร่วมกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเผื่อใครบางคนที่ยังไม่มีประสบการณ์จะได้มาอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการรับมือจากเหตุการณ์น้ำท่วมหรือดินถล่มก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ